สามครับเกมพีกาลาครับ ใหญ่ครับเจอกับหมายเลขสอง
อันนี้คู่ชิงที่สามครับในรุ่น สองพันยี่สิบ ครับ เทอร์โบ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ครับ ฝนเริ่มลงมาแล้ว คู่นี้แล้วก็อีกหนึ่งอีกคู่ครับก็จบแล้วครับในรุ่นนี้ เรียบร้อยครับปิงเทอร์โบเอสกลาดครับรับอันดับสามครับ คู่ชิงที่หนึ่งครับ
สุลต่านขึ้นมาแล้วครับสุลต่าน เอาขึ้นมาไหมสุลต่าน ผมสนใจกูเลยเอาขึ้นมาไหมอย่าลืมนะถ้าได้มาสุลต่านมาเลยนะทำไมไม่เอาขึ้นมาสุลต่านเอามา
ดูให้ใครรับอันดับหนึ่ง สองพันยี่สิบ ครับ ไม้หรือแบงค์ครับมีว่าวปลายใครเอ่ย แบงค์รับอันดับหนึ่งครับ ไม้รับอันดับที่สองครับในรุ่น สองพันยี่สิบ ครับเทอร์โบ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ครับ
ก่อนวิ่งนะครับ สิบจุดสามครับสิบหายแล้ว ขึ้นมาเลยครับแบบนี้ครับ ว่าแล้ว สิบจุดสามเป็นผ่านเข้ารอบแน่นอนครับ เวลาวันนี้ โอ้ไม่ไปสุดท้ายครับในรุ่นนี้ครับ เอาจนได้ครับงานนี้ครับผ่านเข้ารอบแน่ๆครับบอกเลยครับสิบจุดสี่ไปไม่มีที่อยู่แน่นอน ใช่ครับ คุยกัน
คู่ชิงอันดับที่สามครับรีโวเทอร์โบสามพันครับ
เอาแล้วครับงานนี้ครับใครไม่เข้ามาดีใจด้วยครับโดนสั่งบีบไข่เรียบร้อยแล้วครับไม่มาไม่เป็นไรครับในรุ่น หนึ่งจุดเก้าเทอร์โบสามพันครับ ไม่มาโดนตัดสิทธิ์โดยใช่หลงวิ่งคู่นี้ ในรุ่นของรถเหล็กยกคู่เทอร์โบสามพันครับเอารถมาเลยครับรหัสหกครับเอารถที่ฟ้ามาเวลานี้เลยครับ
ตู่บางมด track A ครับเบนซ์อะไรผ่อน track B ครับ
มาดูครับสู้ได้ครับหมอเอโมมาลามีครับ โมมาลาครับ
เบนซ์รับอันดับสามครับ ตู่รับอันดับที่สี่ในรุ่นเทอร์โบสามพัน
สี่สิบจุดห้าครับสี่คันนะครับ
ดูว่าคู่นี้ใครเข้าไปรับอันดับที่หนึ่งครับ พิเชษโยน track A ครับท็อปอัพ track B ครับ มาดูครับสนามนี้ใครจะรับอันดับหนึ่งในรุ่นของเทอร์โบสามพันครับ พิเชษโยนครับ รับอันดับที่หนึ่งครับในรุ่นของเทอร์โบสามพันครับ
ห้าสองห้าครับ มาแล้วครับรหัสห้าครับ
ในรุ่นของรถบ้าน สี่สิบจุดห้า ครับ track B ครับแบงค์คลองสามครับส่วน track A สุวรรณดีเซลครับ
มาครับเดี๋ยวเรามาดูครับ เอ ที รีแม็กหรือจะเป็นแม็กของสามครับที่ได้ผ่านเข้าไป
คู่นี้ชนะเข้าไปชิงที่หนึ่งนะครับ
รอบ ชิงหนึ่งหรือชิงสาม
แบงค์เข้าไปชิงอันดับที่หนึ่งครับ ในรุ่นของเทอร์โบปาก สี่สิบจุดห้า ครับ
มาครับคู่ที่สองครับสามหนึ่งห้า
สุดเขตนครศรีครับ track A ครับ
ดูตรงแล้วนครศรีเลือก
ส่วน track B เป็นอูเอเอสกลาดครับติงเทอร์โบครับ
มาดูครับว่า
ชนะเข้าไปชิงที่หนึ่งครับ
จะแพ้ได้ครับ ครับใครกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ครับ ตอนนี้ต้องตามไปถึง
มาดูครับ นครหรือระยองครับ โอ้ยเข้าไปชิงที่หนึ่งครับโอ้สุดเขตครับ นครศรีธรรมราชครับ
อ๋อมีเทอร์โบน่าจะมีปัญหานะครับแบบนี้ครับ
ต่อเลยครับกับรุ่น Revo เทอร์โบสามพันครับ
เห็นร่วมการแข่งขันนะครับลงประกวดสวยงามนะครับกิจกรรมต่างๆกับยืนหนุ่มนะครับ
วันนี้เปลี่ยนชุดไฟได้นะครับ
ร่วมกับสีสีอะไรจากของห้านะครับอีกหนึ่งวันนะครับ
รอบสี่คัน track A เป็นพิเชษยนต์นะครับ track B เป็นตู่ตายบางมดครับ มาดูครับตู่บางมดหรือพิเชษยนต์ครับ
เวลาครับสิบเท่าไหร่ครับแต่เอสิบ
พิเชษยนต์เข้าไปชิงที่หนึ่งครับ
สองหนึ่งหกครับเป็นทางด้านแห่งนี้ครับผ่านเข้าไปสู่รอบ
ในรุ่นรีโวเทอร์โบสามพันครับ
พิเชษยนต์ครับผ่านเข้าไปที่หนึ่งครับ ดูดูสายบางมดไป
track B เบนซ์ อะไรพรครับส่วน track A น่าจะเป็นช่างท็อปครับช่างท็อปพิเชษยนต์ครับ
มาวิ่งอยู่ที่
ท็อปอัพ
สิบจุด
มาดูครับใครเข้าชิงที่หนึ่งครับ
งานบริวารเข้ามาเวลามีกันบ้างครับสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดเจ็ดและดูเอหรือบีครับเป็นเอครับ
เอครับเข้าชิงครับช่างท็อป ท็อปอัพครับพิเชษยนต์ track A
สี่แปดครับ
เข้าชิงที่หนึ่ง
มาครับกลับไป
สี่สิบจุดห้าครับ ใครว่าวครับ บีหรือเปล่า ชัวร์เลย
สองหนึ่งศูนย์สองครับเป็นจากนครศรีครับรับอันดับสามครับส่วนปิงกระมูรับอันดับสี่ครับโอ้โห น่าจะมี
Track A รับอันดับสามครับ Track B รับอันดับที่สี่ครับ สุวรรณดีเซลครับ รับอันดับสาม คู่ชิงอันดับหนึ่งในรุ่นของเทอร์โบวัดปากทางเข้า สี่สิบจุดห้า ครับ
เอฟ ซี ทางใต้เข้ามาดูค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทางด้านแบงค์ของสามก็เยอะนะครับเดี๋ยวมาดูครับฝั่งไหนจะเทครับ
แบงค์คลองสามรับอันดับหนึ่งครับ สุวรรณดีเซลรับอันดับที่สองครับ ในรุ่น สี่สิบจุดห้า ครับ
เบียดเบียดครับเอาจนได้ครับ เมื่อกี้ตัวเองนะคู่ครับเพราะว่าเวลามันเฉียดฉิวกันมาก เบียดครับเบียดกันนะครับสิบสองสี่หนึ่งแปดกับสิบสองสาม นาทีครับห้าศูนย์สี่ครับ เท่านั้นนะครับ
จุดเก้าในรุ่นของเทอร์โบ สามพัน นะครับ เอ่อของอู่ช่างเป้ของข้าวครับ ชนะบายครับ เข้าไปชิงที่หนึ่งเลยครับ
เอาละครับมาดู
มาดู
คู่ต่อไปครับ
บีครับ ใหม่สายหนึ่งครับ ขอโทษครับ พูดผิดครับ ใหม่สายสองครับ อู่ช่างกุ๊ก
เป็นคันที่สองครับ
คู่นี้ชนะเข้าไปชิงที่หนึ่งเลยนะครับ ในรุ่นของ หนึ่งจุดเก้า ครับ เทอร์โบ สามพัน แท็กบีครับช่างโกครับใหม่สายสอง ชิงที่หนึ่ง
แท็กดีครับ
คู่ชิงที่หนึ่งครับ
ทางด้านเป้กองเก้าครับสีอะไรจากคลองห้าครับ
รถบ้านเทอร์โบ สามพัน ครับ หนึ่งจุดเก้า
น่าจะขยับมาแล้วครับก็รหัสเจ็ดนะครับรถบ้านจะมาเพื่อสอง
ช่างเป้ของเก้าครับรับอันดับหนึ่งครับรุ่นเทอร์โบ สามพัน ครับ หนึ่งจุดเก้า ครับ ใหม่สายสองครับรับอันดับที่สองครับ